ทางนี้เป็นเมืองสวรรค์ของวัดไผ่โรงวัวมีสามชั้นด้วยกัน จะมีความสวยสดงดงามมากมีเทพบุตรเทพธิดานางฟ้ามากมาย ที่ลงมาโปรยโซ่ตอกดอกไม้เป่าปี่สีซอฟ้อนรำที่อยู่ภายในท้องฟ้าเป็นทองเราขึ้นชมกันด้วยสามชั้น เป็นเมืองสวรรค์ของวัดไผ่โรงวัวมีสามชั้นด้วยกัน นานๆเรามาทีหลายปีชาวคณะท่านผู้ใจบุญจะได้มีโอกาสมาวัดไผ่โรงวัวก็มีโอกาสมา กันในวันนี้แล้วก็เป็นวันดีเป็นดีอีกวันแล้วก็นำหมู่พาคณะ มาขึ้นสวรรค์ของวัดไผ่โรงวัวเข้ามาขอศีลขอพรกันเข้ามาขอโชคขอลาภ ขอความสุขความเจริญกันในดินแดนสวรรค์กลับไปถึงบ้านแล้วจะได้มีโชคมีลาภมีความสุขความเจริญกัน นานๆเรามาทีหลายปีชาวคณะ ท่านผู้ใจบุญจะได้